ส <Okay. S 2> ด่ค่ะใช่วันนี้ก็มาแสดงความดีๆค่ะกับกับโซซิสนะคะกับพี่หวานแล้วก็พี่พลอยก็ดีใจด้วยมากๆเลยค่ะที่ได้เปิดร้นดนานเลยอ้อนเป็นพรีเซนเตอร์เลยอ้อนเป็นถ้าเกิดยังไม่มีพรีเซนเตอร์ที่ร่ายโปรดักต์ไหนก็ต้องรีบเลยนะคะเป็นหนูแบบหนึ่งของโลกเป็นหนูแบบหนึ่งของโลกนะคะ <laughs> อ <laughs> ดีขึ้นหน่อยค่ะดีขึ้หน่อยอ่ะถ้าหนูจะเป็นพรีเซนเตอร์ที่หนูมีข้อดีอะไรว้ายว้ายเลขก็ละโหลป้าหนูมีอะไรนำเสนอให้กับเมเจอร์โชว์การคอนเทนเข้าแบบลูกสาวอะไรที่มันดีบนตัวหนูอะคะผมหนูก็สวยมากหน้าหนูก็ผิวใสอยู่ ฟันหนูเวลายิ้มก็สวยนะคะผิวนี่ก็เงานะคะนี่มันหเห็อนแล้วล่ะหรืเรื่องละอันดับหนึ่งเน็ตฟิกยังไงคะวันนี้เลยค่ะวันนี้ก็เพิ่งได้ขึ้นแท่นชาร์ตอันดับหนึ่งในเน็ตฟิกนะคะเป็นแบบ non English ดีใจมากแล้วก็ลุ้นมานานมากว่าเมื่อไหร่จะขึ้นเมื่อไหร่จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นแล้วดีใจ ดาดบอกมา่วนว่ามีาวะท่านจะไปได้ขนาดไหนไม่เลยค่ะไม่ไม่ไมีทีมงานคนไหนที่คาดบอกไปเลยแต่ว่าแต่ว่าเหมือนเราทุกคนน่ะก็แบบตั้งใจกันอยู่แล้วว่าผลงานอันเนี้ยชิ้นเนี้ยมันน่าจะเป็นชิ้นโบแดงที่น่าจะนำพาชื่อเสียงมาให้กับประเทศไทยเพราะรู้ว่าเดี๋ยวจะต้องออนแอร์ไปแบบกว่า190ประเทศในเน็ตติคเนี่ยค่ะแต่มันไม่ได้คิดว่ามันจะแบบไปได้ไกลขนาดนี้นะคะต้องขอบคุณทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนด้วยพี่ๆคือแบบ เก่งมากแล้วก็นำพาให้ซีวี่มันไปได้ไกลกว่าที่คิดนะคะจนะมีเซนเตอร์เพจในละใจทีมงานยาวงานมีค่ะมีเดี๋ยวจะกลับไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่อ,อะไรอ่ะบนหรอ <laughs> เราไป้ฟังหน่อย <c oughs> ไม่แน่ใจว่าทีมงานบนไหมค่ะแต่ว่าพี่การผู้กำกับนะคะทักดีเอ็มมาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับไปไหว้ที่เขาใหญ่นะอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกเขาว่าถ้าเกิดไปเมื่อไหร่ให้บอกด้วยหนูไปด้วย<อ>ไม่แนะนำอะไรอย่ี้ยไม่แนะนำไม่แนะนำเลยก็ยังไม่ย ไปไหว้ค่ะไปไหว้ใช่ต่อมือเ่ะอกับใจเนาะกับการแสดงใช่เพราะว่าหนูกระทุมากเหมืมอนกันก็ใช่ใช่ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากมากแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่หนูแบบอินกับตัวละครถึงขั้นที่ว่าแบบเป็นแพนิกเลยค่ะตอนช่วงนั้นที่ถ่ายแล้วก็บทมันบทมันค่อนข้างแบบทําให้หนูรู้สึกดาวลงไปมากๆเลยแต่ว่าพอ พอมันออนแอร์ออกมาแล้วมันฟีดแบ克ดีก็ดีใจคะ่ะตอนนี้ไม่เป็นลคะค่ะล่าเริงปกติสาเหตุมันมาจากอะไรกับอาการเนที่ตอนที่ตอนนี้ตอนนั้นมันเป็นเพราะว่าบทม,มันเครียดแล้วก็หนูต้องไปถ่ายที่เขาใหญ่ต่างจังหวัดแล้วเหมือนกับว่าเราต้องวนลูกการเป็นตัวละครนั้นนะแบบติดๆกันทุกวันปกติคือเราได้กลับมาบ้านแล้วเป็นตัวเองใช่ไหมคะแต่อันนี้คือเหมือนเราต้องอยู่แบบต่างที่ต่างถิ่นไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็ช่วงน,นั้นคุณแม่ก็ไม่ได้ไปกองด้วยอย่างเงี้ยคะ่ะมันเหมือนมันไม่มีใครช่วยดึงเรากลับ หนูก็เหมือนแบบมีอาการเวลาที่อยู่ๆมันก็เป็นนะคะอยู่ๆก็จะรู้สึกว่าเราเหมือนแบบจะจมน้ําหายใจไม่ค่อยออกรู้สึกแน่นๆแล้วก็ช่วงนั้นคนรอบข้างจะบอกว่าหนูจะมีอาการแบบว่าหน้านิ่งๆเหมือยลอยแล้วก็ไม่ค่อยพูดค่อยจาใครถามอะไรก็ไม่ตอบหมอไม่ได้โดนไม่ใช่ <c oughs> ไม่ใช่เพิ่งมารู้ตอนช่วงที่โปรโมทซีรี่ค่ะว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่เก็บ มันเหมือนไม่ค่อยพูดเลยแล้วก็จะคิดอยู่คนเดียวแบบที่ถ้าเกิดทุกคนได้เห็นกันในเรื่องค่ะก็จะเห็นว่าไข่หมูก็เป็นตัวละครที่พูดน้อยมากซึ่งหนูดันติดตัวละครเน,นี้กลับมาเพราะความที่ตัวละครมันโดนกดดันกดขีดของีดูดดึงยาวมันก็เลยมารวมกันตรงนี้ใช่ค่ะตัวละครเหมือนมันถูกถูกคุมเหงืถูกรังแกแบบเยอะมากหนูก็เลยแบบติดมาโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วไข่หมูหายไปตรงไหนไม่รู้เหมือนกันค่ะตายนีไปหายแล้ว อันนี้เป็นไอ้ไทยผสมผสมเป็นไทยผสมยดาเม่ละค่ะเป็นยดาเต็มร้อยแล้วค่ะยดาความบางลงร้อนของครัวลอตเตอรี่มันออกนะแล้วพรุ่งนี้มันจะออกอีกแล้วไห่ออกมาหรือมีเลขไม่ลูกยดาเร็วมีเลขไม่ลูกใช้ไข่หมูใบหวยเหรอไใบเลขใบเลขทำมาแล้วเสร็จน้องถุณได้ไหมได้ใหม่ได้ใหม่ทำงานต้องรวมด้วยได้เลขนะคะไหนๆก็ดำหนึ่งเมตรสิ หนึ <laughs> ahora, ่งไหมหนึ่งไหมแล้วแต่ชูเป็นนิ้วมือชูเป็นมือเดี๋ยวเลขเพื่อนเออแล้วไงต่อเอาแค่สองตัวนะอืมมาไงอ่ะถามแม่ซื้อเมื่อกี้เลยแม่ซื้ออยู่ไหนอ่ะแม่ไม่รู้กันวิ่งไปละ าเจอกันนะพงคู่นี้ถูกว่าจะมาถูกท่าสองสี่เราถ้าไม่ถูกอ่ะแม่ไม่ถูกก็เป็นยาดามยาดามโอเคถูก็ไม่เป็นเจ้าแม่อะไรโอเคไม่ถูกก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรเออปากคับพี่แฟนปากคับพี่แฟนแบบนี้นะคือแบบติดใช่เลยค่ะก็ขอบคุณมากมากเลยนะคะที่สนับสนุนซีวีแล้วก็ผลงานของคนไทยนะคะซึ่งก็การันตีแล้วว่าผลงานคนไทยไปได้ไกลถึงระดับโลกเลยแล้วก็ ขอบคุณยอดฟอลโล่ด้วยวันนี้ถึง 1M แล้ว <Hey. S 1> เป็นวันเป็นวันเดียวก,กันกับที่ขึ้นอันดับหนึ่งใน Netflix ทั่วโลกอะค่ะก็ดีใจมากค่ะถือว่าเป็นของขวัญที่แบบที่ที่มีคุณค่ามากๆเลยค่ะก็พยายามจะสร้างสารรค์ผลงานที่ดีออกมาทุกคนได้ดูอีกเรื่อยๆนะคะแล้วหลังจากนี้จะได้เจอ,อยอด้านในเวอร์ชันไหนคะ่ะผลงานใช่ไหมคะนะปลายปีนี้ได้ดูภาพยนตร์กันค่ะ hey. งานรุ่งมากใช่ค่ะมันเหมือนช่วงก่อนหน้านี้หนูเหมือนถ่ายติดๆกันเอาไว้แล้วพอออนแอร์คุกก็กลายเป็นว่ามาในปีนี้ทั้งหมดเลยทีเดียวก็แบบต่อๆกันปังคุณจะปังเหรอสาคือได้ไปบนอะไรมาอีกไหมไม่ได้บนได้ได้บนเลยค่ะแล้วก็รอให้รอผลงานรอผลงานนะคะรอติดตามผลงานหนูกันภาพยนตร์ปปี คอนกำลังจะเปิดกล้องถ่ายครับค่ะไม่ไรครับช่องสามเปิดกันยายนนี้ค่ะรชมเลยราชมนะคะ,ออะ,คะโอเคขอบคุณใจได้ขอบคุณค่ะ,อ,คคะอีะ่ะาอยาก